อ้าว กินข้าวสวยแล้ว มาเก็บต่ออีกก่อนเด้อ นี่เด้อ เก็บแล้วรับจ้างต่ออีกก่อน มาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อนี่ เก็บลำไยรับจ้างต่ออีกก่อนเด้อ โอ้ บ่ทันได้แล้วอยู่นี่ มารับจ้าง มารับจ้าง เก็บลำไย ไสล่ะ หน่วยอยู่ไสน้อนี่น้อ จ้างเก็บลำไยต่ออีกก่อน แล้วกินข้าวสวยแล้ว เก็บลงกับคุป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ โอ้ หน่วยนี่หน่วยใหญ่โบ้แท้นี่ จัมโบ้ จัมโบ้ กินข้าวสวยแล้ว มาทำงานต่อ รับจ้างต่อ ค่ำค่อยสิกลับบ้าน อ้าว เขาคือบ่มีหน่วยอีพ่อใหญ่ คือห่างแท้ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วเต็มกระคุแล้วค่อยสิเอาไปเท โอ้ เออ เก็บลำไยต่อกันเด้อ เก็บไว้รับจ้างต่อ กินข้าวสวยแล้ว เที่ยงกว่าแล้ว หมดเวลาพอดีแล้ว ทำงานต่อ ฝนบ่ตกก็ฮ้อนบัดนี้ บ่แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เก็บลำไยรับจ้างไปซื้อกับข้าวกินตั๊ว หาเงินซื้อกับข้าวตั๊วยาย หาเงินซื้อกับข้าว
ถึงหมูป่าของคน
เก็บลำไยรับจ้างต่อก่อน มื้อแลงเขาสิเลิกกลับบ้านตั๊ว เขาบ่ทันให้เลิกแล้ว กำลังเที่ยงกว่าหนึ่ง เออ เก็บไปเรื่อยๆ ป๊าด เอาคักเอาแน่แท้ เพราะมันฮ้อนดอกมันเอา เฮ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตาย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  เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วยาย เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วยาย เพื่อสิได้เงินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ง่ายปานใดเด้ นั่งตากแดดตากนาคือกันเด้นี่ อยู่ในฮ่มก็ฮ้อนคือเก่า เก็บลำไยรับจ้างต่อ กำลังเที่ยงกว่า เที่ยงกว่า เก็บไปเรื่อยๆ กว่าสิได้กะคุหนึ่งก็โดนเติบอยู่ กว่าสิได้กะคุอะ โอ้ เก็บง่าย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดีๆ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย
หน่วยใหญ่เก็บง่ายเนาะ
หน่วยใหญ่พร้อม มันห่าง หน่วยใหญ่มันห่างก็ดิ หน่วยใหญ่มันห่าง อู้ นี่จะจัมโบ้แท้นี่ จะจัมโบ้แท้เลย เจ้าล่ะ เอ้ ได้จัมโบ้แท้ ทำงานต่อ ทำงานต่อ เที่ยงกว่าแล้ว ลงงานได้แล้ว เอ้ย เบิ่ง วันนี้ได้โบ้แท้ มันห่าง มันก็หน่วยใหญ่ ที่มันก็หน่วยน้อย เอ้ย มันได้พอคุอยู่ เก็บใส่กะคุแล้วก็ไปเทใส่สอบ ใส่คุแล้วก็เทใส่กระสอบ เก็บมันเบิดก่อน มันน้อยๆ ก็ได้โลละ 10 บาท โอ้